โจทย์ปัญหานะครับข้อ สิบเอ็ด พ่อค้าขายสินค้าชนิดหนึ่งมีต้นทุน ชิ้นละสี่บาท แต่ถ้าเขาตั้งราคาขายชิ้นละยี่สิบบาท อุ้ย แบบนี้มีกำไรไหมนะมีกำไรแน่นอนคือกำไรสิบหกบาทนะ อ่านโจทย์ต่อก่อน ขายสินค้าได้พันชิ้นต่อสัปดาห์ และทุกๆหนึ่งบาทที่ลดราคาอ้าวทำให้อะไร ขายสินค้าได้เพิ่มขึ้นสัปดาห์ละ หนึ่งร้อยชิ้น นั่นหมายความว่าหนึ่งบาท ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นสัปดาห์ละหนึ่งร้อยชิ้นนั่นเอง คำถาม เขาควรตั้งราคาขายเท่าไหร่ จึงจะได้กำไรจากการขายมากที่สุด แต่จากการราคาขายปกติเนี่ยเขาขายชิ้นละ ยี่สิบบาท เราจะสมมุติยังไงดีอ่ะ สมมุติ บอกลดราคา เอาแค่ลดราคาดีกว่า ลดราคาชิ้นละ x บาท ลดราคาชิ้นละ x บาทนะครับ ปกติแล้วเวลาขายสินค้าในกำไร เราก็คิดจาก จำนวนชิ้นที่ขายได้ คูณกับ กำไร ต่อชิ้น คูณกับกำไรต่อชิ้น สมมุติว่ากำไรเป็นฟังก์ชัน เอฟ เอ็กซ์ จำนวนชิ้น โดยปกติแล้วเนี่ยเราขายได้สัปดาห์ละ หนึ่งพัน ชิ้น หนึ่งพัน ชิ้น เขียนไว้ก่อนนะ หนึ่งพัน ชิ้น แล้วก็ราคากำไรปกติเนี่ยกำไรชิ้นละ สิบหก บาท อย่าลืมนะ ขายอ่ะชิ้นละ ยี่สิบ แต่ทุนมัน สี่ บาท แสดงว่ากำไรชิ้นละ สิบหก บาท แต่ถ้าบอกว่ามีการลดราคา x บาท ยอดขายจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย x นี่คือฟังก์ชันของคำว่า กำไร นะครับ ฟังก์ชันของคำว่ากำไร ยากตรงสร้างฟังก์ชันนี่แหละ แต่พอได้ฟังก์ชันแล้วก็ง่ายแล้วแหละ หน้าที่ต่อไปก็คือเราต้องตรวจสอบค่าสูงสุดค่าต่ำสุด มีหน้าที่ก็ดิฟ ดิฟผลคูณเลยแล้วกันปล่อยหน้า ดิฟหลัง บวกปล่อยหลัง ดิฟหน้า ดิฟหน้าก็ได้เท่ากับ หนึ่งร้อย หาค่าวิกฤตคือให้ดิฟเป็น ศูนย์ แล้วก็แอบเอาหนึ่งร้อยหารตลอดไปด้วยเลขได้เหลือน้อย ก็เหลือ สิบ บวก x คูณกับลบหนึ่ง บวกกับ สิบหก ลบ x เอาร้อยหารตัวหลังเหลือหนึ่งเหลือแค่นี้ คิดต่อนะ ก็เป็น ลบสิบ ลบ x บวก สิบหก ลบ x ลบ x กับลบ x ก็เป็นลบ สอง x ย้ายมาข้างนี้ก็เป็น สอง x สิบหก ลบสิบ ก็เหลือ หก x ก็เท่ากับ สาม ไอ้ตรงนี้เนี่ยคือค่าวิกฤต ค่าวิกฤตมีค่าเดียวเลยแทบจะไม่ต้องหาเลยนะ แสดงว่าลดราคาชิ้นละ สาม บาท แล้วจะทำให้กำไรของเราเนี่ยมากสุด ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ดิฟครั้งที่สองดู แต่ดิฟครั้งที่สองเนี่ย จะยากหน่อยเพราะตรงนี้เรายังไม่ได้จัดทำเป็นผลสำเร็จ ขอข้ามขั้นตอนตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ขอข้ามไปเลย ไม่ต้องแสดงก็ได้เพราะค่าวิกฤตมันมีค่าเดียว นะครับ ก็พยายามตอบคำถามเขาอะไรบ้าง ควรขายราคาสินค้าชิ้นละเท่าไหร่ ปกติขาย ยี่สิบ บาท ลดให้ สาม บาท เพราะฉะนั้นขายสินค้า ราคา ชิ้นละ สิบเจ็ด บาทนั่นเอง เติมว่า เอ๊ะ แล้วที่ว่ากำไรมากสุดเท่าไหร่ ก็เอาไปแทนในสมการนี้นะครับ สมการตัวนี้ดั้งเดิม กำไรเท่าไหร่ ถ้าไปแทน อ้าว เขียนเป็นฟังก์ชันไว้ข้างล่างนี้เลยนะ f สาม เพราะค่าวิกฤตคือ สาม ถูกไหม ก็ หนึ่งพัน บวก หนึ่งร้อย คูณ สาม ก็เป็น สามร้อยสิบหก ลบ สาม สิบหก ลบ สาม ก็คือ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อย คูณกับ สิบหก ลบ สาม เหลือ สิบสาม กำไรชิ้นละ สิบสาม บาทนั่นเอง สิบสาม คูณ สิบสาม ร้อย หกสิบเก้า ศูนย์ สองตัว ก็แสดงว่ากำไรมากสุด หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนั่นเอง